I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONEPIECE Bounty Rush เช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิว Vinsmoke เรจูนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมเคยทำคลิปคุณเธอออกไปแล้วนะครับแบบ2ตัวเลยนะตอนนั้นทำเป็นเพโลน่ากับเรจูเอาไปเล่นเฉยๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงลึกรายละเอียดตัวละครมากเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาทำให้กันละกันนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับสามารถเอาไปสู้กับหนวดดำได้อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีอมตะด้วยนะครับตัวนี้ก็ยังไงฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์ subscribe หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับโอเคเริ่มจากตรงไหนก่อนดี skill ติดตัวก็แล้วกันนะฮะมา skill ติดตัวเขาเขียนว่าเราจะไม่ได้รับสถานะพิษจากฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับนี่เป็น basic พื้นฐานของสายสถานะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลือดเรามากกว่า 80% จะได้ดึงธงไวขึ้น 50% อันนี้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วของพวกสายวิ่งมันต้องมีอยู่แล้วนะครับหรืออาจจะไม่มีบางตัวก็ได้นะแล้วก็อันที่3ก็เขียนว่าถ้าเกิดเราตีติด critical นะครับผมจะทำให้ศัตรูติดพิษนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าติดพิษกี่วินะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องไปลองในเกมไปนั่งนับกันอีก <laughs> ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าในเกมมันไม่ได้บอกนะครับถ้าเกิดใครสังเกตในเกมมาแล้วก็คอมเมนต์บอกทีนะฮะ อันที่4นะครับเขียนไว้ว่าถ้าเกิดธงเรามากกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำให้ skill 2แล้ว cooldown ไวขึ้น 50% นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเขาเขียนไว้ว่าถ้าเกิดเราตีใส่ตัวที่ติดสถานะพิษอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วเราจะได้เลือดคืน 3% เหรอเฮ้ย อ๋อ เอาเรื่องนะ ทำเล่นไปเอาเรื่องอะเนี่ย งั้นผมก็ไม่ต้องใส่เหรียญนี้อะดิผมใส่มาเพื่ออะไรอะใช่ไหม เพราะปกติอ่ะพวกที่ต้องใช้สถานะสู้เนี่ยต้องเน้น critical ใช่ไหมแล้วมันจะได้ buff ตัวนี้ไปใช้ไงอันนี้ผมว่าไม่ต้องเน้นอะดิใช่ไหมก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมปั้นตัวนี้อยู่หรือว่ากำลังปั้นกำลังหาเหรียญอยู่ผมแนะนำ stack เป็น critical นะครับ critical กับ defense น่ะจะช่วยได้มากเลยนะ ก็ข้ามไปครับสำหรับ skill ติดตัวนะฮะมาดูที่ skill ตัวละคร ที่มีแบบมันมีเอาเริ่มจาก boost ก่อนเลยกัน boost ของอันนี้ทีม boost จะเพิ่ม attack ให้กับเพื่อนนะครับเวลาทีม boost ติดขึ้นมานะ ส่วน skill 2นะครับก็เป็นการสร้างโล่ขึ้นมานะครับถ้าเกิดเพื่อนอยู่ในวงก็จะได้เป็นอมตะกับเราด้วยนะครับอันนี้แหละที่ หลายๆคน <laughs> แบบว่าโฟกัสกับมันนะครับเน้น up ท่านี้นำก่อนก็ได้นะหรือถ้าใครเป็นสายทำ damage ก็เอาท่าหนึ่งก่อนก็ได้นะครับท่านี้จะติดพิษ 100% นะครับระยะเวลาการติดพิษอยู่ที่14 วิมี damage 1.15% นะครับอันนี้น่าจะตามเลือดนะถ้ายิ่งศัตรูเลือดมากก็จะโดนแรงนะครับ cooldown ที่32 วินะครับท่าแรก เป็นการพ่นพิษไปข้างหน้าเหมือนแบบมันจะคล้ายๆกับของเบสอะแต่นี้เป็นพิษเนี่ยแต่ของเบสจะเป็นลูกกระสุนนะครับอันนี้ ก็จะติดพิษ 100% นะครับแล้วก็มี สถานะอยู่ประมาณ19วิอันนี้นานกว่าใช่ไหมอันนี้14วินะครับท่า2ท่าแรกจะนานกว่านะครับท่าแรกอยู่ที่19วิแต่ damage เท่ากันนะ 1.15% นะครับต่อวิ ก็ท่านี้จะมีลด attack ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับทำให้เราถึกขึ้นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะตีเบาลงไงสถานะอยู่ที่20วินะครับสถานะการลบ attack นะ cooldown อยู่ที่35วินะครับ โอเคเลยนะเฮ้ยทำเล่นไปมันเก่งอะเนี่ย นะครับก็ลองไปเลือกเหรียญดูได้แต่ผมในที่นี้ผมจะลองใช้เหรียญแบบนี้นะครับก็ลองไปจัดตามดูได้นะครับ stat แนะนำเป็น Critical กับ Defense นะครับเน้นอึดเน้นยืนนะครับเพราะว่าคุณเธอเป็นสายวิ่งแล้วต้องเน้นเก็บธงนะฮะ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปไต่ rank กันเลยดีกว่านะครับผมไปลุยเลยครับผม มาครับจับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยครับผมตาแรกของวันได้มาเป็นมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็เหมือนจะมี bot ด้วยนะครับฝั่งละคนปะนะ น่าจะฝั่งละคนครับ เสียงไม่ค่อยมีนะทุกคนรู้สึกเจ็บคอไงไม่รู้ <coughs> ช่างมันแล้วกันเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่ได้เป็นโควิดแน่นอนนะเพราะผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะ <laughs> นอกเรื่องเฉยมา พูดถึง combo ของเลจูดีกว่าเลจูนะครับถ้าเกิดอยากจะ combo ใช่ไหมก็แนะนำให้ทำให้ศัตรูติดพิษก่อนนะด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะใช้ท่า1ก่อนหรือท่า2ก่อนก็ได้นะครับแล้วเราจะตีพอเราตีพวกที่ติดพิษมันจะคุ้มไงว่าเราจะได้เลือดคืนตลอดนะครับ ก็ลองไปฝึกดูก็ได้ครับสำหรับผมนะไอเรจูเนี่ยผมว่ามันเล่นยากพอสมควรเลยนะถ้าแบบว่าจะเอาเล่นแบบช่ำเลยเนี่ย ก็ต้องฝึกกันอีกสักพักอะ่ะใช่ว่าจะหยิบมาแล้วเล่นโหดเลยแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นอาจจะเอาไปรับมือกับหนวดดำได้ก็ได้นะแต่หนวดดำมันอยู่ฝั่งผมไงไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นเนี่ย <laughs> ลองให้หนวดดำมาอยู่ฝั่งนู้นน่าจะ ไหวมั้งตัวเดียวแต่ถ้าเป็นเล่นในแรงสูงจริงผมว่าไม่น่าจะไหวหรอกเพราะหนวดดำแม่งหลายตัวจัด เก็บธงก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่โดนหรอกผีบ้า ไม่โดนโอ้ย ไม่โดนก็เชียร์ได้ โอ้โหตีนเต็มเลยท่านโอ้ยแฉงป้าสวยมากผมนี่มาก่อนโอเคได้อยู่ โดนพิษไปหนึ่งตัวผม อุ้ยโอ้หลบได้อุ้ยหลบได้ไงวะเนี่ย ออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนมันนัวเกินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนี่ไงตัวนี้ติดพิษ ไม่ increase damage แต่เราเลือดคืนเนี่ยไหมตีแล้วได้เลือดแน่ไหมตีแล้วเลือดเด้ง เราตีติดขี้ก็ได้เลือดอีก 6% แน่เพราะว่าเรา อุ้ย โอเคจ่าลงไปแล้วจ่า ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรผมเก็บธงก่อนแล้วกัน จ่าแม่งหลบเก่งที่หายเลย รีบถอยมาก่อนนะ โอเคผมเอาไอ้สเน็กแมนก่อนนะครับเริ่มมันเหลือหนึ่งไหมเคลียร์ก่อนไอ้นี่ตัวปัญหาเลยเนี่ยตัวปัญหาเลยเนี่ยตัวปัญหาไปก่อนเลยเกะกะเกะกะ เฮ้ยเพิ่งเก็บเมื่อกี้เก็บอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเรารอเข้าไปซ้อนเพื่อนเฉียงว่าเราอยู่ในตำแหน่ง support นะครับ เฮ้ยอะไรอะไรอ้อ ได้อยู่เพื่อนเก็บธงแล้วเก็บธงแล้วเพื่อนไอ้ที่ไฟเพื่อนเราใช่ไหม มาแล้วผมกลางก่อน กลางหลบได้เห็นไหม ไอ้ถ้ากลางเหมือนเป็นอมตะนะครับหลบไอ้ตุ๊กตาของเพโลนาได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวได้ดูแน่นอนคลิปแน่เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวเพโลนาต่อ หลบก่อน อุ้ยได้หลบแบบดิจิตอล นายแมน thank you เพื่อนเหมือนจะซ้อนทันด้วยนะครับ โอ้ปืนใหญ่มาแล้วปืนใหญ่มาแล้วอึ๊บหลบได้ไหมอึ๊บหลบไม่ได้ เฮ้ยท่าสองมาแล้วหนวดดำ นี่เอาตายตายมันโกตาย เฮ้ยผมรักษาธงนี้เดี๋ยวเฮ้ยหลบผีเพโลน่าก่อน เจ้ไปไหนเจ้ตายยังไม่ทันได้คุยด้วยเลยตายแล้วสเน็คคือบุญ หลบไม่ทันหลบไม่ทันไม่ใช่หลบไม่ทันหลบก่อนโอ้โห โคตรเจ็บ เจ็บเกินนะครับ ได้อยู่นะได้อยู่นะผม perfect dodge ท่านี้ก่อนโอเคแล้วก็รีบไปตรงกลางฮะ รีบไปกลาง โอเคทำให้ ไอ้ฟูจิทรามันติดธงมันไม่ใช่ติดธงพูดผิดติดพิษแต่พูดติดไฟกู อ้อ มาโอ้โหแบบ รับมือยากมาก Snake Man เนี่ยเพราะว่าผมไม่เคยเล่นไงแล้วแบบเจอมันน้อยมากครับเฮ้ยจะแพ้ปะเนี่ย ชิปหายละงี้ก็ โป้งก่อนไปแล้วก็ดึงธงด้วยนี่ดึงคืนด้วยเป็นไงโคตรหยาม รอดไปครับผมหนึ่งเกมนะฮะโอ้ผมมองว่ามันเล่นยากอ่ะจริงๆคนอื่นอาจจะเล่นง่ายก็ได้ผมว่าแม่งเล่นยากว่ะ แต่ถ้าเล่นช่ำเนี่ยอาจจะไปสู้กับหนวดดำได้ก็ได้นะใครจะไปรู้อยู่ที่ฝีมือนะครับนะไป อีกสักเกมแล้วกันครับเพื่อความชัวร์มันแข็งแกร่งนะครับผมไปดูกันเลยครับผม มาครับตาสุดท้ายของเราในวันนี้เราได้มาเป็น Land of Wano นะครับเราเจอหนวดดำไหมเนี่ยไม่ เจอหนวดดำนะฮะแต่ก็ยังดีที่ว่าเราไม่เจอบอทนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เราเจอแชงคูดเนี่ยดิ แชงคูดผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะถ้าจะเอาเลจูไปสู้จริงๆผมแนะนำเป็นเอสดีกว่าครับเอสมันชนะสีไง แต่ถ้าหนวดดำเนี่ยผมแนะนำเป็นไนท์แมร์กับตัวเนี้ยพอจะสู้ได้อยู่เพราะมันมีอมตะอยู่ไหมครับเราคอยกลางอมตะให้เพื่อนจริงมีประโยชน์นะ แต่ผมกลางไม่ค่อยถูกเพื่อนเท่าไหร่ดิ <laughs> ส่วนใหญ่จะกลางทำให้มันติดพิษแล้วเราก็ไปตีเองซะมากกว่าใช่ไหม มา โอ้โหฟูมาเลยพี่ ฟูมาเลย ไม่เป็นไรเพื่อนไหวอยู่แล้วใช่ไหมตอบเราที เข้าไปเรากด good job ไปหนึ่งที กดติ๊กเกอร์ให้เพื่อนหน่อย good job งานดีเฉยไม่เป็นไรเรารีบออกทางซ้ายครับ จะได้เจอกับโซโลจูโร่ ใช่ไหมเดินออกมาทางซ้ายเมื่อกี้เอาไม่ใช่นี่หว่า อ้าวคุณเธอทำไมไม่เก็บตรงนี้ล่ะอุ้ยมาแล้ว เฮ้ยอูหลบได้เฉียดฉิวไปวิว ตีเอสตีเอสไม่ทัน <laughs> เก็บธงไม่ได้กูยืนอยู่ข้างหลังมันเพิ่งหันมาเห็นกู <laughs> เฮ้ยเอาไว้เพื่อนเอาเดี๋ยวกลางให้เอาเป็นอมตะสักแป๊บนึง เป็นอมตะไปแล้วผมตอนนี้เขาติดอันนี้ไปแล้วนะเฮ้ยอ๋อ เจ็บเจ็บเจ็บมากกูเจ็บมาก รอซ้อนเพื่อน ไม่เราไม่รีบเข้าที่หลังเลยกูจะตายแล้ว ซ้อนก่อน เอาโดนอยู่ไอ้โซโลโดนไอ้นี่อยู่โดนพิษผมอยู่ เฮ้ยได้ปะเนี่ย โอ้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่เหมือนในคลิปเลย ไม่เหมือนเลยแม่งเล่นโคตรยากเลยเชี่ย เฮ้ยตายอยู่ติดขี้ให้เร็ว โอ้ยมันไม่ถุยทางนี้เราไปถุยทางนู้นทำไมเลยจูเหี้ย อ้อ ไม่เหมือนในคลิป ไม่เหมือนในคลิปเลย ไม่เหมือนดิโอ้ไม่ใช่เลยโอ้เล่นยากว่ะจริง โอ้โหหลบไม่ได้ด้วย เอาเพื่อนเอามาตายให้แล้ว เอามึงก่อนเลยกันเอามึงก่อนเลยละกันกวนส้วนเตียนมานานหลายรอบเดียวหลายรอบเดียว มีคนโดดมาทางนี้ไหม รอวาโนะแป๊บ มาเรารีบมาทางนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะแพ้เอานะถ้าไม่เก็บธงเราเป็นสายวิ่งด้วยดิโอ้โหสายวิ่ง4ตัวไม่เก็บธงกันเลยดูดิ สุดยอดเพื่อน นี่มันโคตรทีมในตำนาน เข้าสู่ช่วงบนครับไปรีบไปซ้อนเพื่อนดีกว่าครับ เราต้องใช้ skill 2ให้มันโดนเพื่อนบ้างแล้วแหละ โหนี่แหละตรงนี้แหละจริงต้องใช้โดนเพื่อนแล้วจริง ตรงนี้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 แหละ ต้องโดนสักคนเนี่ยเอาโดนคู่โดนคู่โดนคู่ ต้องถุยแบบระยะประชิดแต่ไม่โดนใครเลยอ้าว เฮ้ยนี่โดนพิษโดนพิษเหรอเนี่ยตีแล้วได้เลือด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตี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 โคตรนัวไปเลยโคตรนัวตอนนี้นัวมาก เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะครับ มันจะมีคนจะไปแอบลูดธงเราไม่ได้นายมันก็แพ้ดิอย่างงี้ใช่ปะล่ะเฮ้ยทันปะเนี่ยอุ้ยทันอยู่ทันอยู่เฮ้ยอู้ เกือบแพ้ ดีว่ามันเคาน์เตอร์โดนผมแล้วมันหมดเวลาพอดีไม่งั้นผมแพ้เนี่ย โอเคกดไลค์เพื่อนไป เล่นยากทุกคน บอกเลยเล่นยากมากหรือผมกากก็ไม่รู้นะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูได้นะครับว่าท่านผู้ชมลองเล่นแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็ตามนี้ฮะตามสภาพครับทุกคน เหนื่อยจริงเล่นตัวนี้ ก็คลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะคลิปนี้อย่าลืมนะผมขอ7ไลค์นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ